ว่าเธอจะมีใครแต่ใจมันไปหาแม้ว่าฉันจะอดตายในใจไม่เหนื่อยน้องเป็นสาวเนื้อสูงเรือลิบเลี้ยว
เด็กหญิงปรีนา มาค่ะ เด็กชายอนุทิน
มาครับ
เด็กชายประวิตรมาครับ เด็กชายประยุทธ์ เด็กชายประยุทธ์
มามั่งไม่มามั่ง
Nungguin ya.
Nofin Asia.
ไอ้เหี้ยเข้ามาตอนไหนเนี่ย ไอ้เหี้ยกูอุตส่าห์ร้องเพลงกูนึกว่ายังไม่ได้เข้ามา
อยากเดินเข้าไปบอกว่า
เย็ดหน่อยครับ
คุย
พูดไม่หยุด เล่นให้เหมือนฝีปากมึงหน่อยได้ไหมไอ้ควาย
ระเบิดเวลา
อย่างงัดแรงกันที่บอกว่างัดได้ทุกตี้อ่ะ
เดินนิ่มๆแล้วหน้าทิ่มลงพื้นนะครับ
เคยอยากจัดหัวแรงแกนะครับ
อยากโดนแรงแกนโถมครับ อยากแตกแรงแกน